อันนี้เขาเรียกอะไรมันอ่ะ
นั่นแหละ
สาแหลกอ๋อ สาแหลกไอตัวรัดแหนบนี่นะเขาเรียกสาแหลก
แสดงแสดงเนี่ย
อ๋อ สาแหลกครับโอ้โหแต่ละชื่อ <laughs> แหนบใหม่สาแหลกใหม่ครับผม
ตาก็ใหม่
ตุ๊กตาก็ใหม่ครับผม ทีมงาน
ทีมงานที่เมา
ขี้เมาการช่าง <laughs> ประกอบแหนบเสร็จแล้วครับผม
งานเร็วไม่ทำทำงานช้าอย่างเดียว
<laughs> อืม ประกอบสแลกครับผม ประกอบสาแหลกครับผม
งานเร็วไม่ทำทำงานช้าอย่างเดียว
สวยงามครับผม
พอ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 
ขันน็อตสาแหลกครับผม แข็งแรงมาก
โอ้แต่จังหวะนี้นะ
สำเร็จแล้วครับ
พี่แป๊บมาจับแป๊บ